มาครับ บี โอ หาประตูสายซิ่ง ปี สองพันสิบแปด เบิ้ลตัดสับระเบิดด้วยนะ ใช่ไหม
เบิ้ลตัดด้วย
เบิ้ลตัดด้วย โอ้โห สีเท่าหมานเท่ารวยครับผม ปี สิบแปด โฉมเดียวกับป้ายแดง แม็กทีอีก้านดำโอ้โหก้านยกสีดำด้วย โอ้โห โคตรหล่อเลย แม่หล่อจริงๆ ไมล์หกหมื่นโลกุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้แอร์ยังฉ่ำกลิ่นป้ายแดงยังอยู่อยู่เลย โคตรหอมเลยอ่ะอ่ะเบิ้ลตัดด้วยเบิ้ลตัด เดี๋ยว
มิดเลย
อ้าว นึกว่าตัดอ่ะ หาประตูนะครับ แอร์อย่างฉ่ำเลย โอ้ รถสวยมากอ่ะ ไม่มีความช้ำ ไม่มีความไอ้ขุยของของแมวของอะไรเลย รถบางเดิมสวยกริบเลย ห้าประตูดากตัด โอ้โห บีโอสายซิ่ง ออกรถศูนย์บาท บัตรใบเดียว งวดผ่อน สี่พัน บาทป๊าดงามงาม สีเทาหมาน สีเทาด้วย สีเทามงคลครับผม ให้โชค ให้หมาน ให้ร่ำ ให้รวย ให้มั่งให้มี เอากันนี่ไปทำมาหากิน เล่นท่าตะกี้ได้ไหม
ได้
ได้นะ อ่า ส่งให้ดูได้ไหม
<laughs> ได้
ส่งส่งให้ดูด้วยนะ อ่า
<laughs>
หน้าเดิมเครื่องเดิมครับผม ดูดิ หัวนงหัวน็อตฝากระโปรงร่องแก้มป๊าดรถอีหยังมาใหม่แห้งแท้มันได้ขี่จักเทือบ่นอมันได้ขับจักเทือบ่นอเอาออกรถศูนย์บาทไปเลย บัตรประชาชนใบเดียว งวดผ่อน สี่พัน บาท ปีแรก อ่า หลังจากนั้นงวดผ่อน หกพัน บาทนะครับ ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียว พร้อมส่งฟรีทั่วไทย เสี่ยยะจัดให้แชร์ไปสิครับวัยรุ่น รออะไรกันจ๊ะแจ๋ว